ครับสบายดีโอ้รับปลาอิปชีระบาลเนี่ยปุ๊กเจ้าบ้านนะโทษโทษขึ้นผลลับอืมคือเนี่ยตึ่นต่ตีครึ่งโอรโทษนั้นไม่หลายปุ๊กเจ้าบ้านนีเน่เป็นความเพลินเนาะ เกมานอนรับซื้ฝฟันหัโอ้ยันได้ไนอนปลามม้นตาออจากข้นโอ้โหน,น้ำเดลายตอนนี้ก็เวลาเ่าได้หะัหง่วงเลยสุดเลยหง่วงอ,วองไงะไร,รกินยังลยค้างกมีน่นนี่อะไรดี้าใครต้อไปต้มนี่แหะ ใคหฮานแอาเปกันยังบร่ทิ้มโอยสภพพละอยากรับนีน่เนาะโอ้ยเพื่อนอุตส่าห์กนมากวั่นรับปลาเพื่อนนะน่าเชืเ่อเบิรง ยากาศข้างนอกพอนะบ่เบิ่งป็นได้เจ้าของบ้านนะของบ้านง่วงนะไอ้บรรยากาศอันรถมันถูกก็ร้ายทำไมวันนี้ที่ว่ผมมาไลนี้ผมเป็น,ปนอึดเติดเพราะว่ามันตอนสวยแหละเพราะอสไปส็นสองรับเสยแล้วทุกคนเลยตื่นแม่เป็นไามไอ้ผู้ใดเนาะน้านะาตา วนวนอย่างวน,นกรน,นึงนาราซีผ่านอย่างผ่านกรดึงแล้วก็น่าจากปินเก้าเก้าฟันดีข้าประชั <c oughs> นนนเวีนกระชิฟันดีบ่เนาะ มันเสียบลับไปน้อยหนึ่งอะไรขอโทษน,นะเพราะว่ามันยังไงล่ะตื่นเลิกเมื่อคืนเนี่ยออกมาแต่วิลลาบุรีกับตีสี่เนาะเขาต้องตื่นก่อนหันอีกบรรทุกหัวเนว่ยรถบถออรรทุกอาไอ้หนองเวียดนามมาแต่สะเด่นเวียดนามพนแรกเนี่ยเขาไปลาบหรือว่าสิออกค้าออกอันนี้ครั้งนี้เป็นค้าเข่าเนาะอาจจะเป็นเข่า บรรยากาศอยู่ร้านจอดหลดบันเดนสวรรค์เด้อขอบคุณอาจ,จุมิสักติเกอร์สวยๆมาจากมาจากดินก้าวตองก้าวสบัยด,ดีสบายดีแขกมานอนรับขณะ่นเบาหายนอะแม่นมล,ลบบนีย่อมลวับรับเมื่อกี้ไงเสือบรับเสย นอนแต่เที่ยงคืนแล้วตื่นแต่เที่ยงคืนนอนสามทุ่มเนาะมันทุ่มเช้ืออีกประมาณศูนย์โมงจะนี่็เลยนอนบรหลับเลยบ่านจนหอดตีสามกระลุกไปเบียงบ้านนะครับรถการนอนพักผ่อนไม่เต็มที่แล้วทําให้เราง่วงเแ็มยังขับรถอีกบานอันตราย้วทุกคนเลยแต่ว่า้าขกลับต้องไปซื้อเอ็นรอยคอุออบังลุงนอนยัโหลเนี่ย ตาทีมงานไอ้น้นองเวียนยังประค่ามาอยู่มันมันจอดรถอยู่นี่แหละอยู่เนี่ยนะยูใตโก,ด,ก,ด,กดังเนี่ยก็ได้ส่นหฮมกดังเก็บของด่านภาษีนั่แหละมั่งกว่าเขาไม่มาแล้วนะไม่บ้าน มาอีกแล้วคันนี่ไปตู้คอนเทนเนอร์เนาะต้นนั้นเดี่ยวเห็นที่เป็นเสาก็จะเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์เนาะจุดนี้จะเป็นจุดที่พักโหลดลานจอดโหลดจะถึงจะมีเอเรียอยู่เอเรียหนึ่งเอเรียสองบนในใจทางพุ่นเนาะเจ้ากำลังสิบวนเวียนเข้ามาเนี่ยชื่แมนค้าออกบอกทางพุ่นที่นี่กางค้าล่มคนละคน กลางนันลมอยู่ชายแดนบ่อยู่ภูเขาผมอยู่บนภูเขากลางนั้นลมเห็นบ่บ่ริเวณรอๆๆทำไมมันแดด,ดหัวทุกับปน,นั่นขอบคุณในไลน์ลเด้อครับที่มาให้กำลังใจเนาะสักจะเกิดสวยๆซุ้งกาแฟซุ้งกาแฟอยู่จา้าโอ้ยเนะาะเราอยู่กันแล้วก็อยากเลย ไปก็ม cafe, ออีอยู่กาแฟก็ได้หักต้องไปซุ่มกาแฟอะไรจะไงในแม่แหละต้องใส่อยู่ใั่เลยเบื้องบนดีๆที่บ้านน้ำอยู่กาแฟนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่เบิ้งเลื่อนี่ห่อนี่อ่าห่อของอันไอ้ของเวียดนามนี่เนี่ยเขาสกิเียนว่าอยังนี่ยทำโดยใส่เบิ้งกัะขัดมีอย่างเงี้ดมอร์นิ่ง กุดมอร์นิ่งคอฟฟี่ทีอินวันมันเป็นแบรนด์ของประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นเป็นกาแฟนมต้องใส่สิได้เป็นทรงแะไรแบบเนี้เยเป็นทรงเราไปหาซื้อเนี่ยกินพร้อมก่็จะกินยังแลไรฮอน์ทองแล้วพะพ่อพ่อเพิ่งขมิวกระยากเลยเลยอ้ยนะ่ะเดี๋ยวพ่อหนุญญา่าตจะไปดีได้หน่ได้พ่อก็ได้ไปบอกเจ้าว่าบัซทรงกาแฟคอยกระยากแล้วปาะ มมามแล้วก็จะไปซื้อกับข้าวด้วยเนาะแม่แหละ,ะไปทำกันเด้อซื้อบับข่าวก่อนว่าเหล้วก็ได้ผมหิวไม่ปานีใครนะพี่น้องย้อนเป็นกินข้าวบมเป็นวิลล่าเนี่แหละ จะเลื่อยเฮ็ดให้กระเพาะขึ้นมือขึ้นเนี่ยนอนประหลับหัางเรื่องทั้งเรื่องกดอันอนั้นอันคือบึ้นลลยกระจกหล่นึ้นก็ทปนี่เงียบเร็จเลยบนัน น้าสื่อกับเขาขก่อนแล้วก็จะไปส่งกับแพ่น้าอัดเข้าไปจะได้ไม่ง่วงกิ้นเข่าเทียงกันลวบ่านอะอทางพุน่นเนาะเข่าเทียงเด้อชิบีตมหาสิบเก้าเลยไปกันเด้อจุ๊บเนี่ยไปไปน้ำกันไปน้ำเดียวจะ,จะมาจอดใหม่ ไอ้สดแต่ละเธอกับมีแต่เวละเข้ามาให้กำลังใจตลอดขอบคุเรล,ลายๆเนาะตองเก้าตองเก้าจะเป็นประตูออกเนาะจะมีเล่ากันสักนี่การเซฟตี้จะมีเจ้าดูจำนี่ตลอดเวลาเขาเข้าขมาเขาก็เขาฟังนั่น ทั้งนี้ก็มีอีกอรถบรรทุกอันนี้คืออยู่บานเดนสวานเดอรเดรเลลาบ่าวเนาะซึ่งห่างจากนาครไก่ซอนหรือบอกตัวอ้ตัวแข็งสวัรด์นักขีดจากมันอีกประมาณสองร้อยกว่ากิโลโอ้มันอยู่เขตตดเดนเวียดนามนะทุกคนนาะุ๊กาผมได้เคยมากกับสีหูดีสายเดนเวียดนามจะมีรถเขา่าออกรถบรรทุกสินค้า ไปลาวไปไทยไปเลยขามไปประเทศไทยแลนด์ลงไปสุดเลยไปทั่วสารทิศแถลงแต่สินค้ามาแต่ฝั่งไทยมาเวียดมาลาวขามไปผุ่นลเลยตะลยจีนไต้ซีเรียบ่กก็อ้าวเพราะวัน,นใดสื่อกับเขากับน้ำมันมันมีห่านย่างจับเอ็นห่านกัเขาก็ห่านตามสัง่งแต่ไปบำรุงกันบรรยากาศซีเรียงในเป็นตะกิน ได้เขาว่าหาเงินเพื่อนย่างเขาว่าเนาะหาเพื่ออยู่แล้วอยู่เพื่อกินเขาว่าอยู่เพื่อกินแล้วกินเพื่ออยู่เนาะตัวได้ถือตัวได้บ่ถือกินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่คันบมกินก็อยู่ก็ได้คนเฮ้าปากท้องก็ต้องกินะนะทุกคนเนาะขออนุญาตนะถ้าสก,กินย่างกินป่งกินย่างกินปูกินปลาเนาะ telat sipun musa nih u oh. oh, ah han an hilang ุบມนมีปາาแม่น้ำสิ่ี ขอบคุณทั้งสามราที่ก้ไนไหลหายด้ยอยามมองจอรถเสือเขาเขาไม่หนาเร็วน่าห้าไม่ได้